Den är stor. อันนี้ใหญ่หน่อยนะคะ เปรี้ยวดีค่ะ อร่อย <laughs> Yay! This one beautiful. โอ้ย ลมมาแล้วค่ะ ดู โอ้ยลมพัด เย็น ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้พาทุกคนมาเดินเล่นนะคะ เดินเล่นแถวบ้านเรานะคะ นี่เป็นทะเลนะคะ ที่อยู่หน้าบ้านเราเนาะ ออกมาเดินเล่นแล้วก็จะพาทุกคนมาหาดูเก็บต้นแอปเปิลเอ้ยเก็บต้นแอปเปิลเก็บแอปเปิลด้วยนะคะกับบรรยากาศสวยๆช่วงฤดูร้อน เอ้ย วันนี้เป็นอะไรพูดผิดแต่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ โอเคไปเจอรี่ we gonna go to picking the apple. <laughs> Finns kvar. เจอรี่บอกว่ามีแอปเปิลเหลืออยู่นะคะ เจอรี่เรียก Vänta jag kommer. Very beautiful titta. นี่ก็จะเป็นบรรยากาศทะเลหน้าบ้านนะคะ บรรยากาศกำลังดีเลยค่ะ โรแมนติก นั่นเจอรี่ยืนอยู่ <laughs> เจอรี่ยืนอยู่นะต้นแอปเปิลแล้ว เจอรี่บอกมีแอปเปิลเหลืออยู่นะ ไปเก็บค่ะ ตอนนี้ดูสิคะทุกคนต้นไม้ก็เป็นสีส้มสีเหลืองนะคะ ใบไม้ร่วงค่ะ อ๋อ not so much though. มันเหลือไม่เยอะแล้วค่ะ แต่มันก็ยังเหลืออยู่นะ อ๋อ men det finns uppe. Det finns lite. ยังมีแอปเปิลอยู่ค่ะทุกคน ไออันนี้มันจะเป็นแอปเปิลเปรี้ยวอ่ะ เนี่ยค่ะ จะเอาไปตำไปยำใส่กับน้ำพริก
Ja, lite.
Ja, men det är bra, det är sur. Can you?
Jag har a lot here.
เอาถุงมาด้วยค่ะ มาเดินเล่น เชิดอกพกถุงนะคะ <laughs> มาเดินเล่นก็ต้องเชิดอกพกถุง เราไปไหนเราต้องมีถุงพลาสติกติดตัวไปด้วยนะคะ โอ้ย My God, can't open the bagเลย Vänta.
Five crown, I can fix it.
ฮะไปค่ะ
Mm.
Here Finn.
มีอยู่ค่ะทุกคนนี่ นี่ อุ่นได้อย่างนี้ ได้
Mm.
Den är stor อันนี้ใหญ่หน่อยนะคะ เปรี้ยวดีค่ะ อร่อย อุ้ยมะม่วงเอแอปเปิลต้นเนี่ยมันเปรี้ยวค่ะทุกคน อร่อยนะ มองไปข้างล่างเห็นอยู่
A brown bear under the tree.
<laughs> เจอรี่บอกว่าหมีน้ำตาลอยู่ใต้ต้นไม้ หมีน้ำตาลมาเก็บแอปเปิลค่ะทุกคน โอ้ย นี่ ข้างในมีอยู่เยอะเลยเจอรี่ ลูกใหญ่ค่ะนี่
Mm.
Beautiful this one
Den kanske är god också.
ฮะ beautiful have more up there ว้าว คิดมองมาทีแรกเห็นมันมีแค่สามสี่ลูกเอง พอมาดูข้างในน่ะเต็มเลยค่ะทุกคน ไปดู small ก็จะได้
Ja, jag kan smaka sen.
ยอกเซียเมีย อ๋อพระอาทิตย์มันกำลังจะตกดินแล้วค่ะ พระอาทิตย์มันส่อง เนี่ยเจอรี่ <laughs> ไอ
Och hopp. Visa nu att du var bäst på basket i skolan.
ฮะ
Visa nu att du var bäst, bäst på basket i skolan.
อ๋อ Måste hoppa. เย้ This one beautiful. ได้หลายแล้ว ได้เยอะแล้วค่ะ I have see more under there. นู่นนู่นนู่น โอ้ย โอ้ย Titta. นี่ นี่ค่ะทุกคน แอปเปิลที่เราเก็บเมื่อกี้นะ ใกล้ทะเลตรงนี้เลย นี่ค่ะดูวิว แอปเปิลอยู่หน้าทะเลเลยนะคะ จริงๆมันดกกว่านี้นะ แต่ว่าเรามาเก็บตอนนี้มันก็ไม่ค่อยมีดูเชอรี่ I see one very red over there ครับ red one.
นี่ อันนี้ไฮเจอรี่ red อุ้ย four ฟินเมียเจอรี่
Mm.
ทั้งหมดของเราค่ะวันนี้ค่ะครึ่งถุง แอปเปิลเปรี้ยวๆแล้วเราจะเอาไปยำเอาไปตำนะคะ แล้วก็จิ้มน้ำพริกเกลืออุ้ยแซ่บ พูดแล้วน้ำลายแตก ไปเจอรี่ เดี๋ยวเราพาทุกคนไปเดินเล่นต่อนะคะเจอรี่ถ่ายให้ดูหน่อย นู่น come the boat แล้ว นี่ นุคม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะแถวบ้านเรานะคะ อุ้ยตรงนี้สวยมากเลยเจอรี่ titta Yeah, exercise. Let's go then. It's very nice. So people can see when it's um hers. พูดภาษาสวีเดนเบิ่งพูดภาษาอังกฤษเบิ่งนะคะปนกันภาษาไทยเบิ่งเนี่ย เปลี่ยนบรรยากาศจากการหาเห็ดนะคะ เข้าป่าหาเห็ด พาทุกคนมาพาทุกคน พาทุกคนมาดูบรรยากาศอ่าแถวบ้านแถวทะเลบ้างเนาะเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะเผื่อใครที่อ่าอยากจะเห็นบรรยากาศนะคะว่าช่วงฤดูใบไม้ร่วงมันเป็นยังไงเนาะวันนี้ก็ น้ำมันจะนิ่งมากเลยนะ ช่วงหน้าร้อนอะแถวบ้านเราเนี่ยมันจะมีคน มาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่ามันอ่ามันมันเป็น ทะเลเนาะ เขาก็จะมานอนอาบแดดกันตรงเนี้ยค่ะ นอนอาบแดด เล่น windsurf อะไรอย่างงี้นะคะ แต่ตอนนี้หนาวแล้วก็ไม่มีคนนะคะ เงียบ วันนี้ก็อากาศอ่า how many degree Jerry?
Jag vet inte, tio.
Really? It's so cold. เจอรี่บอกว่าสิบองศานะคะ แต่ทำไมรู้สึกว่ามัน อ่า เหมือนมันจะหนาวมากเลยนะทุกคน เหมือนมันจะน้อยกว่าสิบองศานะเจอรี่
Nej, sex grader.
Six หกองศานะคะ วันนี้อากาศก็หกองศานะคะ ทุกคนนี่ บรรยากาศรอบๆนะคะ สวยค่ะ อุ้ยแดดส่องตา <laughs> บรรยากาศสวยๆรอบๆนะคะ ออกมาเดิน ออกกำลังกายสูดอากาศสดชื่นสดชื่นนะคะ
The tree is very nice. If you don't find the
นี่ก็จะเป็นที่จอดเรือนะคะ โอ้ย นี่ก็จะเป็นที่จอดเรือนะคะ ที่เขาเอาเรือขึ้นมาจากน้ำแล้วก็เอามาจอดไว้ข้างบนนี่เนาะ คนก็เริ่มเอาเรือขึ้นมา นี่ก็จะเป็นสะพานนะคะ สะพานข้ามคลอง เดินข้ามสะพานไปนะคะ นู่นก็จะเป็น เอ่อที่เราเคยไปเก็บผักเอ่อขมกันเมื่อปีที่แล้วเนาะ ไปเก็บผักขม ผักขมอ่ะมันขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่ใกล้ๆทะเล บรรยากาศดีมากค่ะตอนนี้ สวยมากค่ะ Beautiful Jerry บ้านเราก็จะอยู่ไปทางนู้นนะคะ ตอนนี้กำเอ่อตะวันกำลังกำลังจะตกดินแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินขึ้นไปตรงสะพานตรงนี้นะคะ มันจะมีสะพานเดินแล้วก็ไปขึ้นค่ะไอเขาเรียกว่าอะไรอะ เนินหินนะคะ ตรงกลางนู่นที่เจอรี่กำลังเดินไปนะ ก็จะมีคนเขาพาหมามาเดินเล่นนะคะ นั่งเล่นกับหมาเนาะ ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีสวยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะตามเจอรี่ไปเลย เดินขึ้นสะพานนะคะทุกคน พาทุกคนไปดูบรรยากาศ ตอนนี้กำลังเดินที่บนสะพานนะคะทุกคน อีกอีกถุงหนึ่งก็ถุงมือก็ <laughs> หิ้วถุงแอปเปิลนะคะ มาเดินเล่นอะไม่พ้นที่จะเอาถุงติดมือมาด้วยนะคะเผื่อได้เจอแอปเปิลเจอผักเจออะไรอย่างนี้ล่ะค่ะทุกคน เก็บติดติดไม้ติดมือไปเนาะ <laughs> อุ้ยน้ำใสมากเลยนะคะ แต่จะบอกว่าน้ำเย็นมากเย็นเจี๊ยบนี่ ถ้าลงไปน้ำตอนนี้นี่เหมือนลงไปตกอยู่ใน น้ำแข็งเลยนะคะ เย็นมาก ตอนนี้ก็ อืม อยากบอกว่าแอปเปิลอร่อยมากค่ะ เหมือนเองเอาแอปเปิลไปแช่ตู้เย็นไว้อะทุกคน มันเอาแอปเปิลไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วเอามากินนะมันเย็น มันละมุนมากเลยอ่ะ มันออก มันเปรี้ยวนะ แต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดจนแบบกินไม่ได้ อร่อยมากค่ะ อืม เป็นแอปเปิลแบบ เปรี้ยวอร่อยอะค่ะ ถ้าเอาไปยำน่าจะอร่อยมากๆเลย เอาไปยำแล้วก็ตำเนาะ ใส่ปลาร้าคลุกปลาร้า หอมแดง แซ่บหลายค่ะทุกคน ลมมาแล้วค่ะ ดู โอ้ยลมพัด เย็น นี่นะคะ บรรยากาศ อ่ายามว่างเวลาเราก็จะออกมาเดินเล่นอย่างนี้นะคะ รับอากาศสดชื่นนะคะ ไม่ได้ไปเก็บเห็ดก็ออกมาเดินเล่นอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อยากเอาบรรยากาศมาฝากทุกคนด้วยนะ เจอรี่ไปแล้ว เจอรี่ขึ้นเขาไปแล้ว ตอนนี้มือแข็งแล้วจ้ะ มือเย็นเจี๊ยบเลยจ้ะ ยิ่งถ้าเรามาอยู่ตรงนี้แบบนี้อยู่ใกล้ทะเลอย่างเงี้ยมันจะยิ่งหนาวไงทุกคน เพราะว่าลมจากทะเลเนาะ Hello Jerry Very nice sunset now. It's cold. It's a little bit cold in the, um my hand is like ice cold now. มาดูพระอาทิตย์ตกดินด้วยกันค่ะทุกคน เจอรี่ใส่แจ็คเก็ตหนาเลยนะ What? Paris? ไม่ True det. I I think it's a rose flower. After the flower there is come uh, is the seed. วันนี้ก็พาทุกคนมาดูวิวสวยๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ จะตกหิน เกือบตกหิน <laughs> วันนี้เราขอต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะคะ บ๊ายบา ย
Bye bye.
สวัสดีครับเจอรี่
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Say to me or
You
varsågod.
say to you.
You're welcome.
<laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Bye bye.